ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่แซม สวัสดี อุ๊ย
สวัสดี
พี่แซม ข้างหลังนั่นมันตัวของฉันนะ
เออใส่ผิดวันแล้วถอดไม่เป็น
เฮ้ย มันชื่ออะไรนะ ตัวนี้มาใหม่ใน Lost World เนี่ย
<laughs> อะไรวะไซโนไซโนเออไซโนโมคอบหรืออะไรใช่ไหมถูกปะวะ
ไหนนะ
ไซไซโน อะไรขอบขอบสักอย่างวะ อ่านดิอ่านข้างหลังมันดิ
เออชื่อหายไปไหนวะ อืม อ่า <laughs> เกาะเป็นปิงเว้ย
เป็นเป็น
เนี่ย
เออเป็นสัตว์ใหม่ไม่เป็นสัตว์ใหม่ใน ใน ดี แอล ซี เนี่ย
ใช่ เราอยู่ The Lost World นะทุกคนเนี่ย เราบ้านเราอยู่ตรง เห็นพี่แซมเห็นไหม บ้านเราเนี่ย ที่ฉันเขียนแผนที่ลากเป็นเส้นเล็กๆ เนี่ย
อ๋อนี่
เรา เราจะขี่
เดี๋ยว
ซาโก้ ตะเข้ <laughs> เราจะขี่ไปตรงโน้น
<laughs>
อ้อมไปตรงโน้นแต่ผ่านบึงมรณะไปนะ
อือฮึ
แล้วก็จะไปตรงภู
อ้อมไปตรงนู้นเลยเหรอ
ใช่ จะไปภูเขาไฟระเบิด ซึ่งมันจะมีไวเวอร์แมกมาตัวใหม่สุด ไม่รู้ว่าใครจับ
แล้ว
จับได้หรือยังหรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ แต่เรายังไม่เคยจับได้เลยอะ
ไปลองกันแล้วมันจะรอดอัดฉลามเปล่าวะเนี่ยมัน
เออ โอ้ย เนี่ย ผ่าน เห็นไหม พี่แซมจำแผนที่ไว้นะ
เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวค่อยลองดูนะ
โอเค
เอ๊ะ เดี๋ยวยังไง ตอนนี้พี่ออยเจ้าจับเจ้าตัวเนี้ย เป็นบัดดี้ขี่หลังเลยนะ งั้นเราก็เหาะไปเลย เป็นไง เป็นไง ไปเอาจระเข้เลย อยู่ไหนวะ จระเข้อยู่ไหน
ไม่รู้ดิ
โอ้ย
เดี๋ยววิ่งหาก่อน
อืม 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 เสียงเงียบจังเลยวะ
ไอ้ดำใหญ่เราไปไหนเนี่ยไอ้ดำ <laughs> ไอ้ดำใหญ่ เราไปไปจอดไว้ อย่างนี้นะ
โอ้โห โคตรตอบโจทย์เลย เอาบินเข้าไป วับ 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 เออ
อยู่ไหนวะตะเข้เราฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้น ตรง ตรงน้ำตกป่าแดงนู่น โอ้ย ใช้งาน ใช้งาน <laughs> ใช้แรงงานเด็ก
เจ๋งว่ะ
<laughs> เออ เอ้ย บินต่อลูก บินต่อ เอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะอัดบ้าง
ฮะ สตามิน่าหมด อีพ่อ
อ่ะเปิดหน่อยออย
โอ้ย เปิดก็ได้
มันมี
ปึก เอ้ยถอยหลัง
เออ
ถอยหลัง โอ้ย มืด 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 ประตูหนีบ
นี่แหละเราจะออก ไปแล้ว
เฮ้ย มีหมีสองตัวเว้ย
ระวังนะ
เฮ้ย เราจะปิด ปิดไอ้นี่ก่อนดิ
ปิดตูใช่ไหม
ปิดตัว ปิดตัว ไปแล้ว แล้วแล้ว
โอเค
แล้ว ประตูหนีบ
ออยจะพาเราไป ที่อะไรวะ ถ้ำภูเขาไฟเออ
โนภูเขาไฟ
ใช่เปล่า เร็วมากไอ้ตัวนี้
มันจะมีตัว ไวเวอร์ไง
ตะเข้
เดี๋ยวเราจะไปไอ้
เอ่อไฟเวอร์แมกมา
ไอตัวขโมยของมันขโมยอะไรวะ ขโมยอะไรวะ
กินเสียเลย กินเสียเลย
โอ้ยมันขโมยของ
ไปเถอะ
ไอ้บ้าเอ้ยมันขโมยอะไรของฉันวะเนี่ย
ฮะ
มันขโมยของ
เอาไงอาวงอาวุธมีใช่ไหม เดี๋ยวลิงมันจะมาแล้วนะ เดี๋ยวได้ไฟต์กับลิงอีกนะ
อ่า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 
เห็นไหมนั่นไง
เฮ้ยลิงมาแล้ว ลิงมันมาแล้วลิงมันมาแล้ว
นั่นไง นั่นไง
ไอ้บ้า ไอ้พวกนี้
ไง
ตะเลิงจริงตะเลิงจริง ตะเลิงจริง
อือ อื้อฮือ
ตะเลิงโอ้โหตายยากด้วย อืมพวกแกนี่มันตายยากจริง อืมอืม skill หมุน
อืออือ
หมุน
อือ
หมุน
ตายเปล่า ตายไหมเนี่ย
หมุนก็
ตาย
หมุนโอ้โหมันตายยากว่ะ
อื้อฮือ
ยังไงวะเนี่ยไม่ถนัดด้วย
อ้าว
อืมอืม อ่ะพี่แจมยิงเลยเหรอ
ดีไง
จริงๆเราก็ยิงได้นี่หว่า เฮ้ย เราใช้บนหลังมันไม่ถนัด อืม อืมสเลอจริง ยิงบาบูโอ้โห
โอ๊ย ตายยากตายเย็นจังวะ
โอ้
เฮ้ย ช่วยกันยิงอีกตัวหนึ่ง
ช่วยกัน หมาหมู่
โอ้ <chuckles> จระเข้มัน
เออ
เฮ้ย ไอ้หมีไม่ไหว หมีไม่ไหว ไป
ไหนหมีถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันไม่ไม่อะไรเราหรอก
โอ๊ย ไม่เอา โอ้ เร็วมากครับ ในน้ำพี่แกเร็วมากครับ ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยพวกเรา
อู้ไปทางไหนไปทางไหน
เราจะไปถ้ำลาวา โอ้โฮ ออย
โอ๊ยตายตาย
ออยเร็ว เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออโอ้ยนี่ใต้น้ำโอ้โห
เออ
ใต้น้ำร้อนเลยร้อน
ระวังเจอพี่หลาม
ร้อนร้อน
ระวังเจอพี่หลาม น่าจะฝั่งนี้ว่ะ
เอ้ย
เฮ้ย ตกใจหมด เห็นตะเข้
<laughs>
เห็นปาก อา เอาภูเขาไหนอะ?
เนี่ยภูเขาไฟอ่ะแต่เราต้องหาที่จอดสัตว์
เราต้องเดินขึ้นไปนะ
แล้วก็ใช้ไคโอพอดดูดตัวนี้เข้าไปไว้ในตัว เดี๋ยวมันตายก่อนเราไม่อยากทิ้งมันไว้
มีตัวแสบ ๆ แถวนี้เปล่าวะ อะ
เฮ้ยเดินไปเหรอ
ปลอดเปล่าวะ
อ่ะ เอาไง
เดี๋ยวเราเก็บสัตว์ก่อน เราเก็บสัตว์ก่อน เค เราเก็บ
อืม เดี๋ยวเราจะเก็บสัตว์ก่อนดูพี่ออยเอ่อ ฝ่าฟันศึกหนักตรง บึงนรกนั่นเหลือแต่กุงเกง เสื้อ เปล่าเปลือย <laughs> จะเก็บแล้วนะ เก็บตัดอันนี้เพื่อเป็นการเซฟชีวิตมันไม่งั้นมันอาจจะโดนเรากินไปก็ได้
ไฮ ไฮเทคไฮเทค
เนื้อเนื้อเนื้อเอากลับ อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดูพี่ออยตัวดำเมี่ยงแถมเสื้อผ้าขาด <laughs>
อ่ากรำศึกหนักฮะ เอาไง
โอเค เราต้องเอ้ยเรามีไอ้ตัวนี้นี่เราก็
บินดิครับ
บินเนาะรออะไรนี่ตัวข้างหลังบินได้เอ้า
บินเลย
ประมาณนี้ประมาณเนี้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ยมีเจ็บด้วยอ่ะ แซมบินไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเราค่อยบินตามไป
<laughs>
บินตามไป
นู่น
นู่นนู่นนู่น
เราวิ่งไปมันก็จะเร็วกว่านะเว้ยใช้กรณีที่จำเป็นดีกว่าไหมตัวพวกนี้
เออว่ะ
Stamina มันหมดเป็น
โอเคโอเคโอเคบินไปบินค่อยบินไป
เอาเฮ้ย เอาไฟ
นี่ตีนภูเขาไฟ
ร้อนตับแตก
airdrop ม่วงดูดิ โห ลาวา
มีลาวาลาวา
เราจะรอดไหมอ่ะ โอ้ย
โอ้ ร้อนตับแตกไหนดูสิ
โอ้ย
แล้วไหนออยจะมาหาไอ้ตัวละไอ้นั่นอะ
ไวเวอร์
ไวเวิร์นแมกมา
หืม เราต้องหาทางข้ามไปให้ได้เอาน้ำสาดไม่ได้นะ <laughs>
<laughs>
นู่นไงอยู่ข้างบนพี่แซมนู่นเห็นไหม
เอาไงวะ
นู่น
อะไรเหรอ
นู่นไง
ไวเวิร์นแมกมาใช่ไหม
ใช่ไหมนั่นไง ลองกล้องส่องดูดิที่ฉันมองไปอ่ะเห็นไหม อุ้ยตัวมันมีไฟอ่ะอยู่ในตัวมันเลยอ่ะ เราจะเทมมันเราจะพยายามจับมันพี่แซม เห็นยัง
ข้ามไปให้ได้ก่อนดีไหม
เออ
<laughs>
โอ้โห
ต้องลองไอ้ตัวนี้เว้ย
ใช่เราบินไปได้
มันต้อง เราเราใช้ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวที่เกาะหลังเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองนะ
ข้าม
กูจะรอดไหมเนี่ย
พามันไปตายไหมเนี่ยเราไปอยู่บนโขดหินสูงๆดีไหมฝั่งขวามือข้างบนอ่ะพี่แซมเห็นไหม
อืม สรุปข้างบนเลยใช่ไหมจะไหวหรือเอาเอาข้างล่างก่อนไหม
ข้างบน ขวามือ ก็ได้
ไหนไหนตรงไหน
นู่นน่ะ
เอาแค่แค่ผ่านไปตรงนี้ก่อนไหม
ได้ที่ไม่ไม่ใช่ลาวานะเรา
ว่าข้ามอ่ะเออข้ามลาวาไปก่อนนะนะ
ระวังแล้วกันละกันนะ
ไม่งั้นเราต้องเดินอ้อมไหม
เอา
โว้
เออ เอ
หวาดเสียวเว้ย
อกลัว
หวาดเสียวเว้ย เอ้
กลัว
ยข้างบนเลยละกันข้างบนเลยละกัน
ข้างบนขวา ข้างบนขวา
ดีดูบินดูบิน เฮ้ย
ฮะ
มันมีตัวไอ้นี่อยู่อ่ะเฮ้ยลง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 
ตัวอะไร ตัวอะไร แกไปอยู่เขาไหนอะ
เอ้ย เขาข้างบนนี่ไงมันมีเหมือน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 จระเข้อะออย
ไม่ไม่สูงกว่านั้นไปข้างบนนู่นเลย นู่นนู่นเห็นขวาไหม
ไหน
ฉันกำลังไปทางขวาสูงสุดเลยเนี่ย
อ๋อนั่นเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ แต่ฉันขอบินขึ้นมาสูงสุดเลย หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรนะ
รอดไม่รอดอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ใช่
เสี่ยงตายอีกแล้วโอ้โห
ตรงยื่นยืดออกมา
เอา
เนี่ย
ดูนะพวกเรา <laughs> จะมากันมาตายไหมวะ
เอ้ยเอาลงหน่อยลงหน่อย ดีนะมีตัวบินเนี่ย
ใหญ่จะพือใหญ่เอา
ถึงช้านิดนึงเพราะว่าเวลมันน้อย เฮ้ยตรงนี้ปลอดภัยว่ะ
ไปละไปละอ่ะบินบินบิน
ไปเอาเลย
ท่าบินท่าบิน
ถึงแล้วทุกคน
ขอเข้าด้วย
เฮ้ยดูดูพี่แซมอยู่ไหนวะ
หนีข้างบนหัวเนี่ย
ดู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 
เอา
เออ
เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมา
เอ้ย
ตกตายหรือเปล่าเนี่ย
ยังยังยัง
ขึ้นมาขึ้นมา มาแล้ว
มาเร็ว
เร็ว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 
ลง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 โอ้
โอเค มาหาพี่แซม โห
ไอตัวนี้ช่วยไว้เยอะเลยเว้ย
เออเอายังไงต่อไปดีอ่ะ
เราก็ต้องไปหาแต่ก็ไม่แน่
มันอยู่ใกล้ๆสว่างสว่าง
คงอยู่ทั่วไปละมั้ง
ลาวา ไปดูไปดูเออนี่แหละดูเซฟ เหนียว สถานที่ที่ไม่น่าอยู่เลย ดูร้อนรุ่มและแห้งแล้ง ขึ้นบนโขดหินได้ไหมวะ เฮ้ย โห เสียงอะไรวะ เห็นปะ
ไม่เห็น
เราดูมันอยู่แถว
เนี่ยปล่องลาวาแล้วนะเนี่ย
มันอยู่แถวนี้นี่หว่า
มันอยู่ข้างล่าง นั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับจับจับไงวะเดี๋ยวมันพ่นมันพ่นใหญ่
เฮ้ย
อู้ย
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เวลสี่พก
หวาดเสียว กลับจับกลับบ้าน
หายแล้วมันเห็นเราละ
ใช่ดิ
อย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดไม้ตัดหินทุบหิน เพื่อทำกับดักเราไม่สามารถ
ต้องล่อมันต้องล่อมันออยต้องล่อมัน
เราแท้งมันไม่ได้หรอกเราปะทะมันโดยตรง สัตว์เราจะตายก่อน
ต้องล่อมันเดี๋ยวเราทำกับดักก่อนเห็นไหมเนี่ย
ใช่
ตรงใต้หินน่ะ
โหไฟ
โอ้โหโอ้โห
ไฟพรึบเลย
โคตรดัง
เฮ้ยนี่ไง ดูดิดูดิโอ้ย
อืมโอ้ <laughs>
โอ้โหตายตายเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว
โอ้โฮแรงมากเลย
เอ
<chuckles>
อ
<chuckles> เอาไง เอาไง ไปทำกับดักก่อน มันอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปหาทาง
แล้วมันจะมืดแล้วด้วยเดี๋ยวไปว่ากันอีกที
อืม